อโมริม การเดิมพันที่เสี่ยงแต่อาจเปลี่ยนเกมของแมนยูไนเต็ด การแต่งตั้งรูเบน อโมริมเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงถือเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์แต่ทำไมถึงเสี่ยง และทำไมถึงอาจเปลี่ยนเกมของแมนยูไนเต็ดได้ มาเจาะลึกเรื่องราวนี้กันเถอะ แต่ที่นี่คือจุดที่คนใช้ความคิดเห็นแตกต่างกัน การให้เวลา สาม ปีแก่อโมริมถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่โตสำหรับแมนยูไนเต็ดที่เคยปลดผู้จัดการทีมทุก สอง ปี แต่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนแปลง เพราะมันเป็นเวลาที่จะคิดใหม่และทำใหม่มิเช่นนั้นทีมก็จะวนลูปเดิมๆอยู่เสมอ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาด การให้เวลากุนซือสร้างทีมในระยะยาวเหมือนที่เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยได้รับทำให้แมนยูไนเต็ดเริ่มมีผลงานที่ใช้ไลขึ้นเรื่อยๆหลังจากเฟอร์กี้คุมทีมผ่านไปถึง สี่ ปี หลังจากที่อินีโอสให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้เวลารูเบน อโมริมอย่างต่ำ สาม ปีแมนยูไนเต็ดเริ่มมีผลงานที่ดีขึ้นชนะ สาม เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก โดยชนะซันเดอร์แลนด์ สองถึงศูนย์ ตามมาด้วยการบุกอัดลิเวอร์พูล สองถึงหนึ่ง และล่าสุดพิชิตไบรท์ตัน สี่ถึงสอง ทำให้ทีมอยู่ในอันดับที่สูงกว่าคู่แข่งวันเดียวกันอย่างลิเวอร์พูลและเชลซี ระบบ สามถึงสี่ถึงสองถึงหนึ่ง ปัญหาหรือโอกาส ระบบนี้ถือว่าซับซ้อนแต่เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆผู้เล่นต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ แต่เมื่อเข้าใจแล้วการเล่นของทีมก็มีความเฉียบคมและเด็ดขาดมากขึ้นอโมริมเริ่มค้นพบทีมที่เหมาะสมและลงตัวพลางใช้อย่างต่อเนื่อง ผลงานโดยรวมไม่ถึงกับย่ำแย่แม้จะมีเกมที่เลวร้ายอย่างการแพ้แมนซิตี้และเกมที่พ่ายเบรนท์ฟอร์ดแต่ก็มีเกมดีๆที่เชือดเชลซีเช่นเดียวกับชัยชนะในศึกแดงเดือดมาทดแทนถ้าโชคเข้าข้างบรูโน่แฟร์นันด์สังหารจุดโทษไม่พลาดสองครั้งพวกเขาน่าจะชนะฟูแล่มและไม่แพ้สโมสรผึ้งน้อย ผู้เล่นใหม่ ชิ้นสำคัญที่ขาดหายมาเตอุส คุนยา ไบรอัน เอมเบอร์โม เบนยามิน เชตโก และเซนเนอร์ ลัมเมนเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายช่วยให้ทีมมีคุณภาพมากขึ้นอย่างชัดเจนไมเคิล คาริกอดีตดาวเตะปีศาจแดงก็ยืนยันว่าทีมของอโมริมมีการคุยกันมากขึ้นและเล่นกันด้วยความเข้าใจมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจ ทีมควรเสริมผู้เล่นใหม่ในตำแหน่ง วิงแบ็กซ้าย และมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่หรือไม่ และคุณเห็นว่าอโมริมจะสามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันเถอะ